ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยคน
เอ้ยผมเห็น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 
ตรงไหน ตายป่ะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไหน
ยัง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 
ตาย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 
ผมลูกหมดอ่ะ
ตายไหม
ตาย
ไม่ได้เอาไอ้เข็มทิศมา เฮ้ย ไอ้เดี๋ยวมันเห็นป่ะ
มันตายมันตายมันตาย
สวยเดี๋ยวไม่ได้มา
ซี่มอนเตอร์ไหมอีซี่มอนเตอร์ใช่ไหม
เออ
ยิงไม่ได้แทงแรก
แตกแตกแตก
เอ้ยเอ้ย สวย
เอ้ย เอ้ย อายุ16กูกำลังเข้าวัยมันไกลเด้อกูออโต้ไอสัตว์ไม่ต้องมีใครยามเริ่มทำเพลงตั้งแต่ตอน11จนตอนนี้กูยังไม่มีใครดันดันมาด้วยตัวเองเช็คตังค์ตัวเองพวกมึงลองไปฟังและก็ชีวิตที่มันกำลังเป็นอยู่กูบอกได้เลยว่ามันพิเศษศาสตร์เงินกูเต็มกระเป๋าไม่ต้องมีฟันทองแต่กูฟันเหล็กดานในตอนอายุ 15 เงินเข้าบัญชีกูก็แค่7
ตายตายตาย ตายตาย เอ้ยแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
หลักกูลงทุนคนเดียวรับผลคนเดียวกูไม่ต้องเจ็บหนักผ่านมีดผ่านปืนผ่านไม้ผ่านกระบอกมาตั้งแต่ยังเด็กรายได้เข้าที่ธนาคารแค่นี้ก็เหลือไม่ต้องมีบำเหน็จเมียมึงบอกว่าชอบกูยิ้มพวกเธอชอบผู้ชายใส่ฟันเหล็กถึงแม้ว่ากูจะเฮี้ยแค่ไหนแต่กูชอบคนตรงทั้งที่ตาจะปิด
มันแตกมันแตกมันลุมต่อยผมมันลุมต่อยผม ยาฮูมัน เก่งมากกล้ามากครับพี่ไอสุดหล่อ
จะเท่เหมือนกับ NBA แต่มึงยังเป็นกันได้เพียงแค่ปลาสลิดกงกล็อกอะกูไม่มีแถวนี้นิยมไทยประดิษฐ์พวกกูเด้งกันนะบอกไว้ก่อนได้เสือกเดินเดินแล้วได้มีใครสะกิดกูเด็กปี 2005 โทษทีครับที่พวกกูแก่แดดแต่ว่ากูหาเงินเลี้ยงพ่อแม่มันผิดกับมึงที่มึงยังแดก
เอ้ยไหวไหวกับเอ็ม
มาบินสองชั้น
ดูโคเวอร์ผมไว้ได้ไหมอ่ะ
แล้วทำไมไม่ปิดประตูบ้าน
ดึงผมไม่ได้เปิด
ฮัลโหล
ระวังนะวนอ่ะ
เพื่อน
ตายคนนึง
ตู้ศพอยู่อ่ะระวังนะ
แล้ว อีกคนนึงด้านหลัง ไดมอนด์ด้านหลัง
หนึ่ง